ท่านเชื่อแล้วหรือนี่ พระสารีบุตรตรงไปเลย ผมยังไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ อ้าว สารีบุตรดีแล้ว นักปราชญ์จะเพิ่งเชื่อง่ายๆเลย ใคร่ครวญก่อนจึงเชื่อ เห็นไหม นี่แสดงว่าให้เห็นเป็นปัจจตังด้วยตนเองนั่นพระพุทธองค์ให้โอกาส ถ้าหากว่าคนในสมัยนี้ถ้าว่าฉันไม่เชื่อคงอาจารย์คงจะโกรธหรือมั่งนี่เนาะ คงจะโกรธแม่สอนว่าเชื่อแม่ไหมลูกไม่เชื่อแม่คงจะโกรธไหม นะพ่อเชื่อพ่อไหมลูกไม่เชื่อ พ่อคงจะโกรธไหม นี่อันนี้พระบรมศาสดาท่านตรัสอย่างนิ่มนวลเลย เชื่อแล้วหรือพระสารีบุตร พระสารีบุตรตอบว่าข้าพระองค์ยังไม่เชื่อ ท่านเห็นว่าดีแล้วพระสารีบุตร นักปราชญ์ไม่ควรเชื่อง่าย ไตร่ตรองด้วยเหตุผลแล้วจึงเชื่อเนี่ย เป็นอย่างนี้ท่านต้องการว่าให้เราดูใจของเราเอง อย่างนั้นจึงประกันสอนใจ ให้ระวังใจ สิ่งทั้งหมดในตัวตนของเราเนี่ย ตาก็ดีหูก็ดีจมูกก็ดีลิ้นก็ดีกายก็ดี เป็นอย่างหนึ่งเป็นบริวารของใจ อย่างนั้นพระพุทธองค์สอนว่า ใจนี่เป็นสิ่งสำคัญระวังนะ ท่านจงระวังใจของท่าน ท่านจงระวังใจของท่าน ท่านจะดีจะชั่วทุกอย่างเพราะใจของท่านท่านจงระวังใจ ใจนี่มันเป็นพิษยิ่งกว่างูพิษทั้งหลายเสียแล้ว ถ้าพิษมันหมดไปยิ่งกว่าสิ่งทั้งหลายมันระงับไปแล้ว อย่างนั้นใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ จะพูดก็มีใจถึงก่อน จะทำก็มีใจถึงก่อน จะเป็นอะไรอะไรก็มีใจถึงก่อนถึงนั้นน่ะมิฉะนั้นดวงใจของเรานี่พระพุทธองค์จึงตรัสว่าเรื่องพุทธศาสนานี้เป็นเรื่องของจิตใจ เป็นเรื่องของจิตใจเป็นศาสนาเรื่องจิตใจ เป็นศาสนาเรื่องจิตใจ อันนี้อาตมาจะเล่าให้ฟังอาตมามีลูกศิษย์ฝรั่งคนหนึ่ง เขาเรียนจิตศาสตร์จบ <laughs> จบจิตศาสตร์แล้วออกมาเมืองไทย มาบวชอาตมาอยู่วัดประพงนั้นเป็นจิตศาสตร์รู้ละ สอบได้ จบจิตศาสตร์ นะ แต่ว่า ทุกข์บ่อยๆ หมองูตายเพราะงู จับงูมันกัดทุกวันทุกวันไม่รู้เลย นี่แหละเรียนจิต จบจิตศาสตร์ มันจบแต่การภาคเรียน แต่จิตใจนั้นมันไม่ถึงมันไม่จบมันให้ทุกข์บ่อยๆมันน่าจะจบจิตศาสตร์แล้วมันน่าจะรู้จักจิตของเจ้าของที อันนี้เป็นต้นจิตมันให้โทษเราบ่อยๆบ่อยๆจนกว่าที่ว่าสึกไปนั่นเองนะ นี่มันจบแบบเรียกจิตศาสตร์ตามหลักการวิชาการมันเป็นอย่างนั้น ตัวหนังสือมันเป็นอย่างหนึ่งตำรามันเป็นอย่างหนึ่งฉะนั้นพระบรมครูท่านจึงสอนว่าการเรียนธรรม ก็ดีแต่ว่ามันไม่ยิ่ง การรู้ธรรมก็ดีแต่ว่ามันไม่ยิ่ง นะการปฏิบัติธรรมก็ดีแต่ว่ามันไม่ยิ่ง การเห็นธรรมก็ดีแต่ว่ามันไม่ยิ่ง นี่ทิ้งหมด อันมันยิ่งเพราะอะไร เพราะเห็นธรรมเพราะเป็นธรรม ถ้าเป็นธรรมแล้วก็โดยใจมันเป็นธรรม ธรรมทางไหนมารวมอยู่ที่ใจมันเป็นเอโกธัมโมธรรมมีเท่านี้อันเดียวเท่านี้ คือดวงใจนั้นฉะนั้นหลักพุทธศาสนานี้ท่านจึงว่าเป็นไปในแนวที่เรียกว่าจิตใจ เรื่องพุทธศาสนาของเรา ฉะนั้นอาตมาจึงสามารถพูดว่า พุทธศาสตร์นี้ เป็นศาสตร์ที่